แม่ในฝัน vs แม่ในชีวิตจริง เมื่อยจังเลย แม่ในฝัน เคมูลค่ะทำไมวันนี้มันรู้สึกแบบปวดเมื่อยตัวไปหมดเลยอะค่ะ
เรื่องเลย ปวดเมื่อยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อุ๊ยนอนเลยค่ะนอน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 
นะคะนอนนอนนอน
นอนคว่ำค่ะ
นอนคว่ำ
แม่จะนวดให้ไงคะเมื่อยหลังตรงไหนอีกคะตรงไหนคะ
ค่ะ ไม่คิดว่าอุ้ยอุ้ยสบายกดแรงๆหน่อยได้ไหมคะแบบบึ้บลงไปอย่างนี้เลยค่ะ
ซ้ายขวาคะซ้ายหรือขวา
กดแรงๆอ่ะอ่ะใช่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 ค่ะ
ซ้ายนะคะ
ไม่ขวาขวาขวาค่ะ
ขวาขวาขวาอ่ะงงซ้ายขวา
ค่ะโอ้ยคิมมุนเอาคิมมุนขาด้วยค่ะขาขาขา
ขาด้วยเหรอคะขา นวดมาหนึ่งชั่วโมงแล้วอะหายเมื่อยยังคะ
ค่ะ ยังเลยค่ะนวดต่ออีกค่ะ
อ๋อได้ได้ค่ะได้อ่ะนวดต่อนะ นวดให้นวดให้
แม่ในชีวิตจริง
หืม น้องพริม ทำไมหยุดนวดล่ะนวดต่อเนื่องสิแหมสะดุดหมดเลยนี่เราแม่กำลังดูนี่โอ้โหนี่หม้อทอดแบบใหม่หุ้ย
ช้อปปิ้ง เฮ้ยมันทอดเป็นไฟได้ด้วยเหรอคะเคมูล
ท่าน ใช่ใช่นนวดต่อค่ะแหมไม่ต้องมาเมาส์เลยนี่น้ำหนักมือไม่ได้เลยลูก
ทำไมคะมันเบาไปเหรอคะ
มันเบาไปดีๆอ่ะเร็วเออเออกดหน่อยใช้น้ำหนักหน่อย คือซ้ายซ้ายไหล่ซ้ายไหล่ซ้ายไหล่ซ้ายนั่นมันไหล่ขวาโอ้ยตายละไหล่ซ้ายค่ะอ่ะแล้วค่อยๆไล่ลงไปถึงเอวค่ะ
กินข้าวกัน แม่ในฝัน คุณคะวันนี้มีอะไรกินคะ
นี่วันนี้แม่สั่งราเมงร้านที่หนูชอบมาให้กินเลยใช่อร่อยมากเลยนะเนี่ย
จริงเหรอคะ นะคะ
กินเลย
เดี๋ยวนะคะ
อะไรลูก
ทำไมหมูมันน้อยจังเลยอะคะ
ทำไมคะ หมูน้อยหรอ
เนี่ยมีแค่สองแผ่นเองอะค่ะ
เออ โอ้งั้นงั้นเอาของแม่ไปอ่ะส่วนของแม่ไปค่ะอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะเคมู
อ่าเอาหมูของแม่ไป เอาไปเลยค่ะ
โอ้
อะไรคะทำไมอะคะ
ลูกชิ้น
ทำไมคะของหนูมันผิดปกติเหรอลูกมีอะไรคะ
มันมีแค่อันเดียวเองอะค่ะ
อ้าวโอ้จริงของแม่ก็มีอันเดียวอ่ะอ่ะไม่เป็นไรงั้นเอาของแม่ไปค่ะแม่แม่ยกให้แม่ไม่กินค่ะแม่ยกให้หนูเลยแม่ยกให้หนูเลยค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ แล้วดูเส้นสิคะ
ทำไมคะ
เส้นก็มีน้อยมากเลยอะค่ะเนี่ยมันแทบจะหมด
เส้นน้อยเหรอ อ่ะอ่ะเอาเส้นแม่ไปค่ะอ่ะเอาเส้นแม่ไปค่ะเส้นแม่ไปค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะจริงเหรอคะ
ค่ะค่ะค่ะไปเลยค่ะ
เออ คือว่า
อะไรคะซุปน้อยใช่ไหมน้ำซุปน้อยไปใช่ไหมเออทำไงดีอ่ะเอางี้เอางี้เอาของแม่ไปกินเลย
เออ ขอบคุณมากนะคะแคมูล
ได้ค่ะกินให้อิ่มอร่อยเลยนะลูกนะ
อื
สองถ้วยพอไหมไม่พอเดี๋ยวสั่งอีกถ้วยก็ได้นะคะ
ม อืมอืมไม่เป็นไรค่ะแม่ในชีวิตจริงแคมูลค่ะข้าวเย็นวันนี้มีอะไรกินคะข้าวเย็น
อ้าว ก็เนี่ยอะไรอะคะวางอยู่เนี่ยดูเอาสิคะ
ราเมงค่ะ
ราเมงก็รู้แหละจะมาถามอีกว่าอะไรแหม
ค่ะค่ะค่ะกินเลยนะคะ
เดี๋ยวค่ะ มันเยอะมากเลยเนี่ยชามหนึ่งเนี่ยกินเยอะขนาดนี้ไม่ได้หนูตัวนิดเดียว
เดี๋ยวนะคะ
มันจะอ้วนเอาเส้นแบ่งมาให้แม่
หมูหมูด้วยหมู
เอาหมู เอาหมูด้วยติดมาด้วยมาไม่เป็นไร
หมูมัน
เฮ้ย แม่กลับเยอะไปแล้วทำไงน้ำน้อยอ่ะเทน้ำเอาน้ำมาด้วยน้ำมา
อ้าว หยุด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 หนูจะได้กินไหมคะเนี่ย กินเลอะเทอะ แม่ในฝัน กินคุกกี้ดีกว่า อืมอร่อยมากเลย
น้องพิม
ค่ะ
ทำอะไรคะ
กินคุกกี้กับมาม่ากับนมอยู่ค่ะ
เหรอคะเออหกหมดเลยเนาะ
เออ
เออเนี่ยมาม่าทำมาไม่ดีเนาะจริงเนี่ยเขาดูสิเขาทำแล้วมันแบบแหลกๆพอเรากัดกรอบรวบมันก็ต้องกระจายแบบเนี้ย
อ่ะแล้วไม่ว่าหนูเหรอคะที่หนูทำหกเลอะเทอะค่ะ
อุ้ย จะไปว่าทำไมคะก็ต้องไปว่าเนี่ยมาม่าเนี่ยไวๆเนี่ยเขาทำไม่ดีเนี่ยมันทำให้เราต้องกินแล้วหกเนี่ยคุกกี้อีกใครจะไปตั้งใจทำหกใช่ไหม
นั่นสิคะ
อ่ะหนูกัดมันก็ต้องร่วง
หนูกินต่อเลยนะคะ
ไม่เป็นไร ได้กินต่อเลย
หนูต้องเช็ดไหมคะ
ไม่ต้องแม่ทำให้แม่ทำให้ค่ะเดี๋ยวแม่เช็ดให้นะ
ขอบคุณนะคะ ที่มันจิ้มไม่ลงต้อง
อ่ะ เออเออนมหกเลยค่ะ เออไม่เป็นไรจะขอโทษแม่ทำไมคะก็หนูไม่ได้ตั้งใจหนูจะจิ้มแล้วแก้วมันดันเล็กเนี่ยมันจิ้มไม่ได้มันต้องเอียงอ่ะนมเลยหกอ้าวนมหกไปตั้งเยอะทำไงอ่ะไม่พอกินเลยเอาขวดนี้หมดแล้วเดี๋ยวแม่ไปเอาขวดใหม่ให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะยังพออยู่ค่ะ แม่ในชีวิตจริง อืมคุกกี้ดีกว่าจิ้มนมด้วยอุ้ยจิ้มไม่ถึงจิ้มไม่ถึงฮะ ว้ายตายแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ด
น้องพิม
อืม
น้องพิมคะ
ข้อมูล
หนูทำอะไรเนี่ยทำไมมันหกเลอะเทอะอย่างนี้ดิโอ้ยทำมาม่าคุกกี้นมเละไปหมดเลยทำไมเลอะอย่างนี้คะ
อ่ะเดี๋ยวนะคะแล้วอยู่ว่างๆเนี่ยแค่มึงก็เช็ดให้เด็กจิ๋วสิคะ
แม่เช็ดให้แม่เช็ด
ค่ะ
แม่เป็นทาสรับใช้หนูเหรอคะหนูกินเองหนูก็ต้องเช็ดเองสิคะหนูทำเลอะขนาดนี้ต้องเช็ดค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็กินเสร็จแล้วค่อยเช็ดค่ะ
เนี่ยเสร็จแล้วค่ะไม่ไม่ต้องกินแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเริ่มกินเองนะคะเนี่ย
โอ้โห กินให้มันเลอะอย่างนี้ก็ไม่ต้องกินแล้วค่ะเอาทิชชู่มาค่ะเช็ดไปให้เรียบเลยนะคะเก็บเก็บไม่ให้กินแล้ว
ค่ะ ล้างจาน แม่ในฝัน อิ่มแล้ว
น้องพิม
ค่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วค่ะเลยอยู่
ทำไมลูก
เอาไปเก็บไหมคะ
อุ๊ยไม่ต้อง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 แม่จัดการให้เดี๋ยวแม่จัดการให้ค่ะ
จริงเหรอคะ
หนูอิ่มแล้วหนูจะทำอะไรก็ทำเลย
จริงเหรอคะ
เออไปเล่นเกมไหมไปเล่นเกมป่ะเออหรือว่าจะดู
ค่ะ
TikTok ก็ได้
เดี๋ยวหนูช่วยล้างจานไหมคะ
อุ้ยไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเสียเวลาหนูหนูจะไปเล่นอะไรก็ไปเล่นเดี๋ยวแม่จัดการให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แม่ในชีวิตจริง อิ่มแล้วไปเล่นเกมดีกว่า
หยุดค่ะหยุด stop เลยค่ะจะไปไหนคะจะไปไหนคะ
ใช่ไหมคะ ไปเล่นเกมไหมคะ
หยุดค่ะแล้วแล้วนี่ใครกินคะใครกินคะ
หนูกินไงคะสรุปแล้วค่ะทำไมคะ
<laughs> แล้วหนูกินแล้วใครเก็บคะ เก็บเลยค่ะเก็บเดี๋ยวนี้ค่ะ
เก็บค่ะเก็บค่ะ ค่ะ
คะ
ไปนะคะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
ไปค่ะ
เก็บหมายถึงว่าเก็บออกไปล้างด้วยไม่ใช่เก็บรวบอย่างนี้แล้วใครจะล้าง
เอาไปล้าง
ใช่ค่ะออกไปล้างด้วยค่ะ
มันต้องบีบก่อนค่ะ
อืม อืมนี่หยุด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 ล้างแก้วก่อนอีกน้ำก็อย่าเปิดทิ้งไว้อย่างนี้โอ้โหเปลืองน้ำล้างแก้วก่อนเนี่ยเออเอาน้ำล้างแก้วให้สะอาดอ่ะเนี่ยอ่ะพอแล้วพอแล้วค่ะเปลืองน้ำปิดปิดปิดอุ้ยตั้งนานแล้วยังไม่ได้ใบหนึ่ง
ติดค่ะติด
อ้าวโอ้โหนี่ ล้างอย่างนี้เมื่อไหร่จะเสร็จคะเร็วๆค่ะ
ขอเล่นเกม แม่ในฝัน ว้ายโดนตัด หนีหนีหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสิ จะตายแล้วอู้จี
น้องพิมพ์คะ
ค่ะ
สามทุ่มแล้ว
อ๋องั้นเดี๋ยวหนูเล่นตานี้เสร็จแล้วหนูนอนเลยก็ได้ค่ะ
อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นต่อได้ค่ะตอนนี้เป็นปิดเทอมพรุ่งนี้หนูไม่ต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนเล่นได้ค่ะเล่นได้เล่นได้เลย
จริงด้วยค่ะ เย้ ว่าแต่ว่าแค่มันค่ะเกมเนี้ยค่ะ
หืม ทำไมลูก
คือถ้าเกิดว่าเราสมัครสมาชิกอะค่ะมันจะมีตัวเล่นมากขึ้นแล้วมันก็จะเหมือนแบบ up level อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรา สมัครยังไงอะสมัครยังไง
ก็คือก็แค่เข้าไป login นะคะแต่ว่ามันต้องเสียตังค์
เท่าไหร่คะไหนดูซิ
เออเนี่ยค่ะ
อ๋อมันมีรายสัปดาห์อ่ะซื้อนี่รายสัปดาห์รายเดือนรายปีรายปีไปเลยรายปี
ใช่ ฮะ จริงเหรอคะ
อ่าเดี๋ยวแม่ซื้อให้นี่มา
ขอบคุณค่ะ
มานี่มานี่มาหุยไม่มีตลอดชีพด้วยเอาตลอดชีพเลย
ลายปี ฮะ พี่เหรอคะ
ใช่ใช่หนูจะได้เล่นตลอดไปเลย
ตลอดชีพ
สำเร็จแล้วค่ะนี่ไงอุ้ยตัวมาให้เลือกเพียบเลยอ่ะ
เย้ อุ้ยอุ้ย item ใหม่ขอบคุณนะคะแค่มู
เล่นเลยคราวนี้จะได้เล่นอย่างมีความสุขเลยนะคะ
โอ้ ได้เยอะขึ้นมากเลยดูสิคะ
อืม
แม่ในชีวิตจริงต่อไป
น้องพิมพ์ น้องพิมพ์คะ ตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้วคะ
เออกี่โมงจะไปรู้ไหมคะแค่มันก็บอกสิคะเด็กจิ๋วรีบเลย
หืม โนโหยังจะมายอกย้อนอีกตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วค่ะ
ฮะสามทุ่ม
เลิกเล่นเกมแล้วนอนได้แล้วค่ะ
มันจะตายแล้วนะคะแค่มัวคนเล่นในในไม่ได้เหรอคะ
นี่ เลือกเอาว่าจะให้เกมมันตายหรือหนูจะตาย
ฮะ
นอนเดี๋ยวนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะแคมุนคะ
อะไรคะ
ว่าแต่ว่าหนูจะขอซื้อ item ใหม่ด้วยค่ะคือมันต้องพอ
ซื้อไอเทม
พอเสียตังค์นิดหน่อยมันก็จะแบบว่าได้ item เยอะขึ้นมีตัวให้เลือกเยอะขึ้น
ฮะ หยุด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 เลยไม่มีทางค่ะนโย
อ้าว
นโยบายแม่เกมที่เราจะเล่นบนมือถือต้องเป็นเกมฟรีเท่านั้น
โหแต่ว่ามันดีจริงๆนะคะมัน
มันไม่มีดีมันดีที่ไหนมันเอาเงินเราเนี่ยติดมากเลยยึดเลยไม่เอางี้นอนเลยเดี๋ยวนี้นะแล้วพรุ่งนี้ห้ามเล่น
โห
แม่จะยึดโทรศัพท์ไปทั้งวันเลย
เนี่ยโหมันมาลืนนี้ก็ได้
มาลืมาลืนนี้เหรอมาลืนมาลืนนี้ก็ไม่ได้เอางี้ ยึดทั้งเดือนเลย
ฮะ
นอนเดี๋ยวนี้ค่ะ
แกโมเลย มือถือแตก แม่ในฝัน เย้เย้ว้าว โทรศัพท์แตกหมดเลยหนูขอโทษหนูขอโทษโทรศัพท์แตกหมดเลยไม่ซื้อใหม่ก็ได้หนูทนใช้ไปค่ะ
ไม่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 ขึ้นมาขึ้นมาไม่เป็นไรหนูไม่ได้ตั้งใจนี่แตกละเอียดแบบเนี้ยใช้แบบนี้ไม่ได้แล้วลูกไม่เป็นไรพอดีเลยแม่เห็นเขาโฆษณา
ขอโทษ
ไอโฟน สิบสอง ออกรุ่นใหม่มาสีม่วงพาสเทลแบบที่หนูชอบเลย
ก็คงจะไม่ได้สิคะ
แม่จะซื้อให้
ฮะจริงเหรอคะ
ใช่เนี่ยแล้วเครื่องนั้นมันก็ค่อนข้างเก่าละมันแตกแล้วก็ถือโอกาสซื้อใหม่เลยเนาะลูกเนาะ
ขอบคุณมากเลยนะคะว่าแต่พูดจริงเหรอคะ
เออไม่เป็นไรนะแม่
ไอโฟนสิบสองเลยเหรอคะ
จริงจริงเดี๋ยวแม่ไปจองให้เลยโอเคไหม
ขอบคุณค่ะ เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้หนูทำอะไรอยู่อะเอาฟังเพลง
เต้นฟังเพลงค่ะ
อ้าวแล้วงี้มันเจ๊งแล้วมันฟังไม่ได้เอางี้เอางี้เอาของแม่ไปฟังแทน
ฮะจริงเหรอคะถ้าตกทำไมคะ
ค่ะ เออถ้าตกแตกเดี๋ยวซื้อใหม่
อ๋อได้ค่ะ
แต่แต่อย่าตกก็ดีแต่ว่าถ้าตกก็ไม่เป็นไรพยายามหน่อยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ นี่ค่ะค่ะแล้วเปิดเพลงกันนะคะ
ค่ะ
แม่ในชีวิตจริง เย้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 ว้าว
โทรศัพท์ตก
โทรศัพท์ตก ไม่เป็นไรแค่มูลแค่โทรศัพท์ตกเองค่ะ
โซ่แตกละเอียดเลยพิมพ์
แค่มูล
โอ้ย
โทรศัพท์แตกซื้อใหม่ไอโฟนสิบสองเย้โทรศัพท์แตก
น้อยแน่นี่โทรศัพท์แตกก็ต้องทนใช้แตกๆแบบนี้แหละไม่มีทางหรอกที่แม่จะซื้อให้ใหม่อ่ะ
แต่ว่านี่มันไม่ใช้ไม่ได้เลยนะคะมันแตกขนาดนี้
ใช้ได้เพ่งดูเอาละกันมันยังเปิดติดอยู่ใช้แบบนี้ไปเลยแม่ไม่มีทางซื้อให้ในเร็ววันนี้แน่นอนอยากใช้ของไม่ระมัดระวังดีนะก็ต้องทนใช้แบบนี้ไปค่ะแล้วก็มีเพิ่มเติมด้วยนะคะ
อะไรคะ
ค่าขนมเดือนนี้
เพิ่มใช่ไหมคะ
งดค่ะ เพราะว่าในฐานะที่หนูใช้ของไม่รักษาหนูจะต้องโดนลงโทษให้หลาบจำงดค่าขนมหนึ่งเดือนค่ะ
โอ้โห เคมูน่ะ จะทำสีผม แม่ในฝัน
เสร็จแล้วค่ะ
เออแม่ค่ะตอนนี้ก็ปิดเทอมไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วทำไมอะคะมีอะไรหรือเปล่า
คือว่าเออมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าจะทำอะไรกับผมนิดนึงอะไรอย่างนี้
ทำอะไรกับผมหรอ อ๋อ ย้อมผมไหม
พูดว่าอะไรนะคะ
ย้อมผมไงทำสีผมทำสีผม
เฮ้ยแม่ให้หนูย้อมเหรอคะ
เอ้าตอนนี้นะเขากำลังฮิตมั้งแม่เห็นใน TikTok อะไรเขาก็ย้อมสีผมทำสีผมสวยๆกันเยอะแยะเลยแล้วเดี๋ยวพอเปิดเทอมนะแล้วก็ย้อมดำกลบไปดีไหมคะ
เออดีมากเลยค่ะ
โอ
ว่าแต่เอาสีอะไรดีคะ
้ อ่ะหนูอยากได้สีอะไรคะ
สีแบบ
สีฟ้าไหมม่วง
ไม่เอาแต่จิว่า
เทา
สีแดงดีกว่าค่ะแบบว่าเดินมาแล้วทุกคนต้องแบบสะดุดแบบโอ้
แดงเลยเหรอ
อย่างเงี้ยค่ะโอ้ย
โอ้เอาแดงไหนดีเอาแดงแดง
แดงแบบแดงฉาเลยค่ะ
ได้เดี๋ยวแม่จัดให้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้โห เสร็จแล้วเป็นไงคะสวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
แดงถูกใจไหมคะ
ถูกใจเลยค่ะ
โอ้โหนี่มันแดงแบบสะท้อนแสงเดินไปไหนต้องมีใครทุกคนต้องเตะตาเลยอะค่ะลูก
ขอบคุณมากนะคะใจดีสุดๆเลยค่ะคุณแม
เออลูกแม่เห่มือนแอเรียลเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจริงด้วยค่ะเนี่ย
เนอะเนอะ
แม่ในชีวิตจริงเคมูลค่ะปิดเทอมนี้หนูหนูขอย้อมผมนะคะ
ฮะ ย้อมผม
ทำไมคะ
ย้อมไม่ได้เป็นเด็กเป็นเล็กจะย้อมผมได้ยังไง
เพื่อนหนูเขาย้อมกันทุกคนเลยนะคะแทบทุกคนเลยค่ะ
เพื่อนหนูย้อมใครคนไหนอยู่โรงเรียนอะไรบอกแม่มาเลยค่ะ
อ่ะ ทำไมคะโอ้ใครเขาก็ย้อมกันนะคะ ติ๊กต็อกก็ย้อม
ติ๊กตอกอีกเป็นเด็กเป็นเล็กห้ามย้อมผมค่ะย้อมไม่ได้ผมจะเสียหมดค่ะแม่ไม่ให้ย้อมค่ะ
อ๋อก็หนูอยากทำผมสวยๆอะค่ะแบบ
อยากทำผมสวยๆได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้ค่ะ
จริงเหรอคะได้เลยค่ะ
อ่ะ
แค่มูลทำไม อะไรกับหัวเด็กจิ๋วคะเนี่ย นี่มันทรงอะไรบนโลกใบนี้คะเนี่ย
คือทรงนี้นะคะ เป็นทรงที่เรียบร้อย เก็บไว้เรียบร้อยเลยสวยงาม หนูจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับผมหนูอีกไงคะนี่ไงแม่ติดให้
โอเคมูลค่ะ
ดีไหมคะ
ไม่เอาไม่ดี